สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องร้านเหล้ายายเขียว พอใกล้จะถึงวันสงกรานต์ในทุกๆปี เพื่อนๆที่ไปทำงานในกรุงเทพหลายคนก็จะกลับมาเยี่ยมเยือนครอบครัวตัวเอง และส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะแวะมารวมตัวกันอยู่ที่บ้านผมเป็นประจำ ปีนี้ก็เช่นกัน เพื่อนบางคนกลับมาถึงก่อนสงกรานต์ 2-3 วันก็แวะมาหาผม โทรตามเพื่อนคนโน้นคนนี้ให้มาเจอกันที่บ้านผมในตอนเย็น ไม่นานนักลานหน้าบ้านผมก็เต็มไปด้วยหมูกระทะ ญาติญาติกลุ่มหนึ่ง และก็กลุ่มเพื่อนของตัวผมเอง ที่นั่งกันอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง เมื่อพลบค่ำสักทุ่มเศษๆกลุ่มญาติญาติและเด็กน้อยพอเขาอิ่มแล้วก็แยกย้ายกันกลับไปพักผ่อน เหลือแต่กลุ่มเพื่อนผม 6-7 คน ที่มันแย่งกันพูดราวกับว่ามันไม่เคยคุยกันมาก่อน จนผมไม่รู้จะฟังใคร คุยกันไปก็ชนแก้วกันไปย่างหมูกันไป พอ 2 ทุ่ม เพื่อนบางคนที่ไม่ได้ไปทำงานกรุงเทพ เมียมันก็กลับมาตามกลับบ้าน แต่เพื่อนผมมันกำลังติดลมครับ สุดท้ายเลยชวนเมียมันมานั่งร่วมวงด้วย ช่วงนั้นกินกันไปดื่มกันไป อะไรหมดก็วานให้เด็กในบ้านไปซื้อมาให้ จนเริ่ม 3 ทุ่มกว่า หลายๆคนก็เริ่มอืดๆกันนั่งซึมกัน ได้แต่มองหน้ากันไปมา ผมดูในตาพวกมันแล้วประมาณว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอกูย่อยก่อน เดี๋ยวกูดวลด้วย แต่อยู่ๆเพื่อนผมคนหนึ่งก็พากันเฮขึ้น มองไปที่หน้าบ้านก็เห็นไอ้จ่อย มันเดินยิ้มเข้ามา เพื่อนๆต่างเรียกมันให้มานั่งใกล้ๆ ขยับขยายวง ออกให้มันได้นั่งด้วย เฮ้ย กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ผมก็ถาม เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้เอง คิดถึงพวกมึงมาก เลยแวะมาหาก่อน ไอ้จ่อยว่า หลังจากนั้นก็คุยกันยาวครับ เพราะไอ้จ่อยมันเป็นคนตลกที่สุดในกลุ่มแล้ว กินกันไปจนเกือบเที่ยงคืน เหล้าก็หมด น้ำแข็งก็หมด กับแกล้มก็หมด เพื่อนบางคนก็กลับไปก่อนเพราะเมียชวนกลับ ก็เหลือนั่งกินกันอยู่ประมาณ4 คน ตอนนั้นยอมรับเลยครับว่าผมนี่ตาลายจนมองเห็นหน้าเพื่อนเป็น2หน้าแล้ว แต่ก็ยังไหวครับ เสียงแต่ละคนอ้อแอ้อ้อแอ้คุยแข่งกันไม่มีใครฟังใคร พอผมเห็นว่าของกินมันหมดแล้ว แล้วเพื่อนก็ติดลมอยากดื่มต่อ ผมก็เลยอาสาจะไปซื้อของกินกับเครื่องดื่มมาให้ เพราะพวกเด็กๆมันก็เข้านอนกันหมดแล้ว พอผมยืนขึ้นก็เดินเซเซแทบจะล้มหัวคะมำจนไอ้จ่อยมันมาช่วยพยุงจับตัวผมไว้ สุดท้ายมันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันไปซื้อให้เอง มันยังไม่เมาเท่าไหร่ ผมก็เลยบอกให้มันเอามอเตอร์ไซค์ผมขี่ไปซื้อ ไม่นานก็ได้ยินเสียงมอสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ออกไป หายไปครู่ใหญ่ไอ้จ่อยมันก็กลับมาพร้อมเครื่องดื่ม กับน้ำแข็งแล้วก็ขนมถุงละ5 บาท ผมถามไอ้จ่อยว่ามึงไปซื้อจากร้านไหนดึกป่านนี้แล้ว ร้านมันยังเปิดอยู่หรอวะนั่น กูก็ซื้อมาจากร้านยายเขียวไงไอ้จ่อยบอก หลังจากนั้นเราก็นั่งกินกันไปต่ออีกพักใหญ่ๆครับเกือบตี 2ไม่ไหวแล้วตาจะปิดแล้ว ผมนี่เสียงอ้อแอคุยไม่รู้เรื่องแล้ว แต่ไอ้เพื่อน 2-3 คนนั้นมันคึกมาจากไหนของมัน ยังจะลากยาวกันอีกจนผมต้องขอร้องมัน วันนี้พอแค่นี้ก่อนกูไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเพื่อน เพื่อนทุกคนก็เลยแยกย้ายกันกลับบ้าน ตื่นเช้ามาช่วงสายๆหน่อยผมก็ลุกขึ้นมายืนดูอนุสรณ์ที่ตัวเองทำไว้กับเพื่อน สร้างสรรค์สภาพนี่เละไปทั้งลาน และผมก็เอาเก็บ ขวดขยะต่างๆไปทิ้งที่ขยะหน้าถังขยะหน้าบ้าน พวกน้องๆพี่ๆผมก็เข้ามาช่วยกันเก็บด้วย ช่วงที่ผมเอาขยะไปทิ้งที่หน้าบ้าน อยู่ๆก็เห็นรถคล้ายๆตำรวจวิ่งผ่านหน้าบ้านไป แล้วก็มีรถคล้ายๆมูลนิธิ ขับตามกลับไปด้วย ผมก็ยืนดูสักพักแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วก็กลับไปเก็บกวาดหน้าบ้านต่อ จนสักพัก ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินมาคุยอะไรกันอยู่ 2-3 คน ผมก็เลยเดินออกไปดู ถามคนกลุ่มนั้นว่ามาจากไหน เขาก็บอกว่ามาจากบ้านยายเขียว ผมก็เลยถามว่าจะไปไหนกัน จะไปซื้อดอกไม้มาจัดงานที่บ้านยายเขียวน่ะคนกลุ่มนั้นบอก อ้าว แล้วมีงานอะไรกันผมก็เลยถามกลับไป คนกลุ่มนั้นก็เล่าให้ฟังว่า ก็เมื่อคืนประมาณ 4-5 ทุ่ม ยายเขียวแกอยู่ก็ช็อกเกร็งลูกๆแกเลยพาไปส่งที่โรงพยาบาลแต่ช่วยไม่ทัน ไปถึงแกก็ปากเขียวหน้าคล้ำหมดแล้ว หมอก็ช่วยยื้อชีวิตไว้ได้แค่เที่ยงคืนแกก็ไป นี่รถมูลนิธิเพิ่งเอาศพกลับมาส่งที่บ้านเมื่อตะกี้เอง ลูกแกก็มาตามให้พวกฉันไปช่วยงานเขาหน่อย พอได้ฟังจบผมนี่ขนลุกเลย อ้าว แล้วไอ้จ่อยมันไปซื้อเหล้ากับใครมาให้พวกเรากินวะ นึกถึงตอนที่ไอ้จ่อยไปซื้อเหล้ากับยายเขียวตอนเที่ยงคืนกว่าแล้วก็ ขนลุก ไอ้จ่อยเอ้ย แกจะรู้ไหมว่านั่นว่าแกซื้อเหล้ากับผี ผมรู้อย่างนั้นผมเลยรีบเก็บกวาดหน้าบ้านจนเสร็จ แล้วก็ไปพูดกับพวกญาติๆผม บอกเขาว่า ยายเขียวแกเสียแล้วนะเมื่อคืน ญาติๆผมเขาก็เลยแต่งตัวไปช่วยงานศพที่บ้านยายเขียวกัน ส่วนผมก็แวะไปตลาดเช้าหาซื้อของมากิน พอดีผมนึกถึงไอ้จ่อยได้ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ้านมัน กะจะไปถามมันเรื่องซื้อเหล้าที่ร้านยายเขียวเมื่อคืนสักหน่อย แต่พอไปถึงก็เห็นแม่มันล็อกหน้าบ้านอยู่ ผมก็เลยถามว่า อ้าวแม่ ไอ้จ่อยไม่อยู่บ้านเหรอ แม่ไอ้จ่อยก็มองหน้าผมแล้วก็พูดเหมือนคนเหม่อลอยว่า แม่กำลังจะออกไปวัดนะลูก ศพจ่อยเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เอง อ้าว ไอ้จ่อยมันเป็นอะไรแม่ แม่ของจ่อยก็ตอบกลับมาว่ารถคว่ำแถวๆโคราชนะลูก ผมตกใจมากที่ได้ยินแบบนั้น ขนลุกวาบไปทั้งตัว นี่สรุปแล้ว ไอ้จ่อยไปซื้อเหล้าร้านยายเขียวมาให้พวกเรากิน ผีซื้อเหล้าจากผีมาให้คนกิน ผมจะเป็นลมครับ ขอบคุณครับ